สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือทารอตคาร์ด คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตคาร์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม เป็นการทำนายประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่ที่ได้ The Chariot สี่ถ้วย Temperance ห้าดาบ The High Priestess เด็กถือถ้วย เจ็ดเหรียญ แปดไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า หนึ่งเหรียญ นิสัยตัวตน เป็นคนหัวสมัยใหม่ ไม่ค่อยจะอยู่นิ่ง มีความคิดเล็กคิดน้อยขี้น้อยใจ เก็บกด ไม่ค่อยจะแก้ปัญหาหรือบอกปัญหากับใคร การเรียน การศึกษา ชอบหาข้อมูล หาเหตุและผล มักใช้ทักษะที่ตนเองถนัด หรือปรึกษาผู้รู้ ผู้ชำนาญ มีความตั้งใจมาก มีความขยันมาก บางทีก็มากเกินไป พร้อมรับกับปัญหาทุกสิ่ง แต่บางทีก็ไม่แก้ปัญหาอาจจะเก็บไว้ในใจ โดยไม่บอกใครแล้วก็เป็นคนที่ใจน้อยมากๆ สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ ที่เหมาะที่ควร มนุษยศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ การบริหาร การจัดการ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิศาสตร์ ภาษา อากาศ น้ำ การเดินทางระยะใกล้ๆ การเก็บสถิติข้อมูล โลหะเบา การงาน อาชีพ เป็นคนหัวสมัยใหม่ ทันสมัย ชอบใช้สิ่งของหรืออุปกรณ์ที่ทันสมัย แต่ก็มักจะเจอปัญหาจุกจิก ให้คอยรำคาญใจ บางทีมีปัญหาก็ไม่สามารถบอกใครได้ อยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านาย การงานที่ทำมักจะเดินทางในระยะใกล้ๆ อาชีพการงานที่เหมาะที่ควร นักสังคมสงเคราะห์ นักมนุษยชน นักมนุษยศาสตร์ นักบริหารผู้บริหาร นักจัดการผู้จัดการ ทูต วัฒนธรรม นักวัฒนธรรม ประเพณี นักพยากรณ์อากาศ นักพยากรณ์ความชื้น นักขุดเจาะบ่อบาดาล นักภูมิศาสตร์ นักแปลภาษา ไกด์ มัคคุเทศก์ รวมทั้งการเปิดบริษัท หรือมีการขยายบริษัท หรือมีการขยับขยายตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หรือมีภาระหน้าที่ที่เพิ่มมากขึ้น การเงินโชคลาภ ส่วนใหญ่เงินที่ได้ก็จะได้รับมาจากการทำงาน ให้ระวังเรื่องการจะเสียเงินก้อน จากงานหรือจากการขยายกิจการงาน จะมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีโชคจากลูกหนี้มาจ่ายเงินคืนมาจ่ายดอกเบี้ยหรือได้รับเงินปันผลหรือได้รับดอกเบี้ย สุขภาพอุบัติเหตุไม่มีโรคประจำตัว ส่วนใหญ่จะแข็งแรงดีแต่ให้ระวังเรื่องอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อเส้นเอ็น แถวบริเวณบ่าไหล่หลังคอ แล้วก็ให้ระวังอาการปวดศีรษะจากความคิดมาก จากความกังวลวิตกกังวลหรือเก็บปัญหาเอาไว้มากมาย แล้วก็ให้ระวังเรื่องความอ่อนเพลียในช่วงเวลากลางคืนอาจจะนอนหลับไม่เพียงพอหรือว่าไม่สามารถที่จะหลับได้ เพราะฉะนั้นพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ ความรักครอบครัว คนโสด จะพบรักจากการเดินทาง ไปทำงานหรือว่าไปเที่ยว จะเจอคนที่ดูเด็กกว่า หรือดูนิสัยเด็กกว่า หรือดูหน้าอ่อนกว่า หรืออาจจะความคิดดูเด็กกว่า เป็นอะไรที่ตรงสเปค ตรงใจ อาจจะรูปร่างหน้าตาผิวพรรณดี ขาว พูดจาดี หรือลักษณะออกไปทางค่อนข้างต่างชาติ หรืออาจจะเป็นต่างชาติ หรือคนต่างถิ่นต่างแดนได้ ส่วนคนไม่โสด ความรักยังคงหวานชื่นดี แต่ก็มีบ้างที่มีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆ พยายามปรับความเข้าใจกันคุยกันเยอะๆ แล้วก็พยายามคิดวางแผนหรือหาวิธีเติมความหวานให้ซึ่งกันและกันบ้าง